สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะมาบอกเทคนิค ห้า เทคนิคที่จะเลี้ยงบอนสีให้ได้สวยแล้วก็แตกกอเร็วนะคะ แล้วก็สีสดแบบนี้นะคะเพื่อน โดยการที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆดินนะคะที่เรามาปลูกนะคะ เพื่อนๆเลือกดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ จะใช้ ดินที่ เป็นมูลสัตว์นะคะ จะเป็นขี้หมูเก่าๆขี้วัวเก่าๆก็ได้นะคะ เพื่อนๆมาผสมกับทรายนิดนึงแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนและที่วางก็สำคัญนะคะ ให้เพื่อนๆวางให้โดน ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ให้มีสเลนอยู่ด้านบนแล้วก็กรองแสงให้เขานิดนึงนะคะ เพราะว่าสีก็จะได้ออกมาจัดแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ และส่วนที่สามนะคะ ก็คือน้ำนะคะเพื่อนๆ การที่เราจะเลี้ยงบอนสีให้ได้สวยนั้นนะคะ เราต้องหมั่นดูแลน้ำนะคะ น้ำคือสิ่งสำคัญที่จะเลี้ยงบอนสีให้ได้สวยนะคะเพื่อน การที่เลี้ยงบอนสีให้ได้สวยนี้ต้อง ดูแลน้ำให้ถึงนะคะ อย่าให้ขาดน้ำเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ามิเช่นนั้นแล้วนะคะ บอนสีก็ไม่จะไม่ค่อยแตกกอนะคะเพื่อน เพราะว่าเขาขาดน้ำนะคะ และแสงแดดก็คือสิ่งสำคัญนะคะเพื่อนๆ ต้องให้เขามีแสง ที่พอดีนะคะ แสงที่พอดีจะทำให้บอนสีของเราจะออกมาสีที่สดแบบนี้นะคะเพื่อน ถ้าบอนสีของเราอยู่ แล้ว อยู่ในร่มเกินไป สีก็จะอ่อนนะคะ และถ้าอยู่กลางแดดมากเกินไป สีก็จะไหม้ นะคะ และการที่เราจะเลี้ยงกลางแดดได้นะคะ เพื่อนก็มีเทคนิคอีกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น เคล็ดลับ ที่จะดูแลบอนสีให้ได้สวยนะคะ ก็มี ห้าเทคนิคที่กุหลาบแดงใช้อยู่นะคะ หนึ่ง ดิน สอง น้ำ สาม แสงแดด แล้วก็การดูแลนะคะ การดูแลนะคะ อย่างสม่ำเสมอที่จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยสวยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็จะมีสูตรเด็ดๆนะคะ ที่จะทำให้บอนสีของเราสีสดแบบนี้นะคะ สีสดแบบนี้เลย ต้นนี้ก็เพิ่งปลูกนะคะ ปีกกินรี เพิ่งแยกแขนงมาแต่สวยมากเลยนะคะ บอกเลยนะคะ สวยมาก และเดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ว่าทำยังไงให้เขา โต ไม่กี่วันเองนะคะ ต้นนี้แล้วออกมาใบสดนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ และจะทำให้บอนสีของเราสีสวยสดแบบนี้ แล้วก็แตกกอแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำสูตรกันเลยนะคะ และสิ่งสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีน้ำนะคะ น้ำคือหลักเลยนะคะ หนึ่งน้ำนะคะ แล้วก็สองตามด้วย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือเครื่องดื่มบำรุงชูกำลังทุกชนิดที่เพื่อนๆหาได้นะคะ และสิ่งที่ตามมาก็คือไข่นะคะ แล้วตามด้วยผงชูรสนะคะเพื่อน แล้วเดี๋ยวเรามาทำสูตรนี้แล้วก็ไปรด ต้นไม้กันนะคะ แล้วจะมีวิธีการรดยังไง ดูแลบอนสียังไงอีกอีกรอบนึงนะคะ เพื่อนๆดูให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าจะบอกเทคนิคนะคะ เมื่อเราเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ด้วยการสูตรง่ายๆแบบนี้นะคะ ไข่นะคะเพื่อนๆ ทำแบบนี้เลยนะคะ ปอกไข่นะคะ ปอกไข่ ใส่แบบนี้ลงไปเลยนะคะ จากนั้นผงชูรสนะคะ ผงชูรสตัวนี้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณครึ่งช้อน ครึ่งช้อนกาแฟนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ตามด้วย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือกระทิงแดงก็แล้วแต่คาราบาวก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถใส่ลงไปเลยนะคะ สองฝานะคะ ผสมลงไปแบบนี้เลยนะคะ สองฝานะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาตีให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ เนี่ยตีให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ตีให้เป็นฟองละเอียดเลยนะคะ เนี่ยได้แบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆไข่ ผงชูรสแล้วก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวนี้หรือว่าคาราบาวเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆหาได้จะเป็นซุปไก่หรือแบรนด์อะไรแล้วแต่นะคะ เอามาผสมได้เลยนะคะ แล้วก็ตีให้ละเอียดนะคะ ตีให้ละเอียดแบบนี้เลยให้เป็นฟองนะคะเพื่อนๆ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ลงไปในน้ำเลย น้ำส่วนที่เราจะผสมก็จะมีประมาณห้าลิตรนะคะ อันนี้กุหลาบแดงก็จะทำให้ดูนิดนึงนะคะ น้ำห้าลิตรนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เทใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอผสมเข้าแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้ถ้าเพื่อนๆมีบอนสีที่เราเลี้ยงอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆทำสูตรนี้ไปรดเลยนะคะ และเมื่อรดเสร็จเดี๋ยวจะบอกวิธีการรดแล้วก็การวางบอนสียังไงนะคะ ไปดูกันนะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปรดกันเลย แล้วเรารดต้นไหนกันบ้าง เราไปเลือกกันเลยนะคะ และนี่ค่ะวันนี้กุหลาบแดงก็จะมาดูแลบอนสีที่เราเพิ่งปลูกใหม่นะคะ ต้นยังเล็กๆนะคะที่เราต้องการที่จะให้เขาแตกหน่อนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะจำพวกต้นโปยเอ้ยโปยเซียนก็ได้นะคะพืชผักก็ได้นะคะสูตรนี้ผักสวนครัวยิ่งดีเลยนะคะชอบมากเลยนะคะเพื่อนๆก็ตักรดแบบนี้เลยนะคะ รดลงไปที่โคนแบบนี้เลยบำรุงนะคะสูตรนี้คือสูตรบำรุง นะคะให้เขาแตกหน่อไวๆนะคะเนี่ยต้นเล็กๆที่เราต้องการนะคะ จะเป็นต้นเล็กหรือต้นใหญ่ก็ได้อันนี้กุหลาบแดงก็เพิ่งแยกมานะคะกุมภกันนะคะ ก็เลยต้องการให้เขาแบบแตกหน่อเร็วๆนะคะนี่แหละค่ะสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำได้ อาทิตย์ละ สองครั้งได้นะคะ สองครั้งทำได้นะคะ ที่สาเหตุที่จะนำมาทำต้นนี้เพราะว่า ตรงนี้บอนมีปัญหาก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ในร่มนะคะ ตากแดดมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะเพราะว่าสีก็ใบก็จะไหม้นะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นเราก็นำมาบำรุงใหม่นะคะสำหรับเพื่อนที่เจอปัญหาบอนของเพื่อนๆมีปัญหาอยู่นะคะเป็นโรคใบไหม้อะไรนี้เนี่ยค่ะ ทดลองดูนะคะ ทดลองทำสูตรนี้ดูนะคะเพราะว่าบอนของเรานะคะ มีปัญหาเพราะมีปัญหาเราก็จงต้องมาดูแลใช้สูตรนี้เลยนะคะบำรุงเข้าไปนะคะ จะทำให้บอนของเรานี่สีสวยนะคะ เนี่ยค่ะต้นนี้สวยอยู่แล้วนะคะพอสวยอยู่แล้วเราก็ทำเพิ่มเข้าไปได้นะคะสูตรนี้คือสูตรบำรุงนะคะ นี่แหละค่ะ และบอนสีของเราต้นเล็กๆเหล่านี้นะคะ เนี่ยต้นเล็กๆเหล่านี้นะคะ เนี่ยเหมือนต้นแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะบำรุงเขาได้ให้เขาแตกหน่อไวๆนะคะก็เหมือนกันนะคะ จะเป็นดอกอันนี้ยิ่งสวยนะคะเพื่อน ยิ่งแตกดอก ดอกจะสวยแตกดอกเร็วมากเลยนะคะอย่างเช่นต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นนี้สุรเสนนะคะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นปลาบูทองนะคะ เราต้องการให้เขาแตกแบบรวดเร็วนะคะเนี่ย อันนี้เคยทำมาแล้วแล้วก็แตกหน่อดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่อันนี้เพิ่งย้ายเข้ามาไว้เมื่อวานนะคะก็เลย สียังสดนะคะแล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าพอรำพอทำแบบนี้เสร็จนะคะ เพื่อนๆสามารถนำบอนสี ที่เราทำเหล่านี้นะคะ ไปวางให้เขาโดนแสงนะคะ โดนแสงนิดนึงนะคะสีก็จะออกมาสวยมากเลยนะคะเทคนิคของของกุหลาบแดงที่ใช้นะคะ ก็จะประมาณนี้ที่ว่าทำอยู่นะคะ อันนี้คือคือเพิ่งเพิ่งมาจัดใหม่นะคะแล้วก็ดูแลประมาณนี้แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่ ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเอามาให้เขาโดนแสงนิดนึงนะคะ การที่เขาโดนแสงจะทำให้เขาแตกหน่อดีมากเลยนะคะเนี่ย พออยู่ที่กลางแดดนะคะสีก็จะจัดไปอีกแบบนึงนะคะแต่เราก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ทำสูตรนี้แล้วนะคะรับรองเลยว่าสวยมากๆเลยอันนี้ปีกกินรีนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆกว่าจะแตกหน่อมาได้นานนะคะแล้วก็ อันนี้ เนี่ยค่ะก็เลือกทำต้นที่มันไม่สวยนะคะต้นที่สวยอยู่แล้วนี่ค่ะอันนี้คือแตกเพียบเลยนะคะ หน่อเพียบนะคะนี่ นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็สวยอยู่แล้วนะคะเคยทำแล้วนะคะสวยมากเลยต้นนี้เพิ่งเพิ่งซื้อมาแต่สวยมากนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทำต้นที่เพื่อนๆต้องการที่จะบำรุงนะคะ ต้องการบำรุงบอนต้นไหนที่มีปัญหานะคะบำรุงไปเลยนะคะอย่างเช่นต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ย สูตรนี้ได้ผลเกินคาดนะคะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ เทคนิคการดูแลบอนสีก็จะมีแค่นี้แหละค่ะ ง่ายๆนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงบอนสีมาใหม่ๆนะคะ ให้ดูแลให้ถึงน้ำนะคะเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆก็สามารถตีน้ำได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการตีน้ำของกุหลาบแดงนะคะ และนี่ค่ะ วิธีการดูแลของกุหลาบแดงก็จะตีน้ำแบบนี้จะได้ทั่วถึงนะคะ การเลี้ยงบอนสีนะคะเมื่อเราบำรุงเต็มที่แล้วน้ำนะคะสำคัญมากๆนะคะ เนี่ยต้องติดสปริงเกอร์เพราะอะไรนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องติดสปริงเกอร์เพราะว่า เขาจะได้อิ่มน้ำเต็มที่นะคะแล้วโดนทั้งใบทั้งก้านอะไรเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะเทคนิคที่กุหลาบแดงเลี้ยงบอนสีนะคะ ใช้สปริงเกอร์แบบนี้เลยนะคะเพราะว่ามันเยอะรดไม่ทันนะคะ และนี่ค่ะบรรยากาศที่กำลังตีน้ำนะคะเพื่อนก็จะประมาณนี้นะคะ ตีน้ำเพราะว่าการที่เราเลี้ยงบอนสีต้องให้ถึงน้ำนะคะถ้าเราเลี้ยงเยอะๆนะคะถ้าเราแค่รดบางครั้งก็ไม่ทั่วถึงนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นกุหลาบแดงเลยรด ด้วยการตีสปริงเกอร์เลยนะคะเนี่ยค่ะถ้าเราเลี้ยงเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการดูแลเอาใจใส่นะคะเพื่อนๆอยากให้บอนสีของเราสวยนะคะ ก็ต้องทำแบบนี้นะคะ ต้องให้ มีแสงให้สม่ำเสมอแค่พอดีนะคะถึงจะได้บอนสีที่สวยนะคะเพื่อน นี่แหละค่ะการเลี้ยงของกุหลาบแดงก็จะมีน้ำนะคะที่สำคัญแดดนะคะ แดดไม่ต้องจัดมากนะคะเพื่อนแค่เราเอ่อ มีแสงให้เขา ได้รับแสงบ้างนะคะแค่นี้แหละค่ะเนี่ยการตีสปริงเกอร์ของกุหลาบแดงก็คือรดน้ำแบบนี้เลยนะคะเพราะมันเยอะนะคะเพื่อน ทำเองทั้งนั้นนะคะ ความรักต้นไม้ต้องทำเองให้ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะคนที่รักต้นไม้นี่ส่วนมากใช้คนอื่นเขาไม่ทำง่ายหรอกนะคะ เราเราต้องทำเองนะคะ บางครั้งก็ ดีบ้างไม่ดีบ้าง เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะคะ ความชอบนะคะ ความรักความชอบเอาการเอาใจใส่ก็จะได้ผลออกมาตอบแทนอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เทคนิคง่ายๆสำหรับคนปลูกบอนสีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ้ออย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลากุหลาบแดงลงคลิปนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ